สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับคนมัญจาครับผมสองคนมัญจาด้วยครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้คนมัญจาพร้อมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ให้บรรยากาศบรรยาย FC ด้วยครับผม นี่แหละครับ มันสิเข้าเดือนเทศกาลแล้วครับก็ พอมีอยู่ครับผม เว้าเลี้ยงรถเป็นว่าจะเกิดดอกครับ เป็นที่เมียบ้านห้องไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายเพื่อครับผม นั่นเป็นรถเขมราฐด้วยครับ รถเขมราฐครับผม นี่ครับ บางคำผมบอกว่าถือบางคำผมบอกว่าท่านอย่างสิผมก็ขอโทษขออภัย FC ในด้วยครับเด้อเพราะว่า บางคำมันก็บอกว่าถือกิริครับผมเพราะว่าผมว่ามีเขียวมันออกทั้งโบเบิดครับ ผมก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยครับเด้อที่มาบอกผมว่าที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ผมไปใส่ฟันครับ แต่ว่าภาษาบ้านผมเนี่ยเอื้นว่าไปใส่แขวครับมันใส่บ่ได้ครับผมพยายามหลายปีอยู่ครับผมเพราะว่าขันใส่ปุ๊บเนี่ยผมสิกินข้าวบ่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับใส่เทียหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเพราะว่ามันคือมีอย่างมาเต็มปากนี่ครับผม FC ครับผมขอโทษขออภัย FC หลายๆครับแต่ว่าผมสิพยายามครับผม เพราะผมจะ มีแขวใส่อย่างดีล่ะครับแต่ว่ามันบ่อยู่ครับคือมีแนว มาเต็มปากนี่ครับประมาณอาทิตย์กว่าครับจังสิได้กินข้าวแซ่บครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ความหวังดีครับคนมัญจาครับผมมีหยังกะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผมนี่แหละครับ ขันบรรยากาศ อยู่ในหมอชิตอาคารซีนี่บรรยาย FC เอาได้ครับเด้อขันผมบอกว่าท่านครับผม ให้ผู้เฒ่า ลดหัวให้ ไปบอกง่ายๆครับ เป็นไปเทศกาลบ้านเฮาแหละครับผม นี่แหละครับผม ไปเพิ่นเอิ้นไปดำหัว ให้ผู้เฒ่ารดน้ำดำหัวให้เนาะครับเนาะ FC ครับผมนั่นอาคารซีครับหม่องผม เคยมาถ่าย FC เบิ่งแหละครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมมารีวิวเด้อครับเด้อ มื้อนี้มัน เข้าหน้าเทศกาลเดือนเมษาแล้วครับผมนี่แหละครับผมเลยมารีวิวให้ FC เบิ่งครับผม คำใดผมบอกผิดผมก็ขอโทษขออภัย FC ในเด้อครับเด้อ ครับ คันค่ำ มันก็สิเป็นลักษณะหนึ่งเด้อครับอยู่ในหมอชิตเนี่ยคันตะเว้นก็สิเป็นลักษณะหนึ่งครับผม เป็นอย่างสี่แหละครับผม อยู่ในหมอชิตนี่ครับ เพราะว่า คันรถเขาซ่องเป็นเอื้อนรถเขาซ่องเนาะบ้านเขาเอื้อน มันก็สิมืดคือค่ำแห้งครับผม คันบ่มีรถเลยนี่สิแจ้งอยู่ครับผมเดี๋ยวนะครับเด้อ เอาเองครับผม นั่นแหละครับผม คันอยู่บขส.บ้านเฮามันสิ คันอยู่บขส.บ้านเฮามันสิรถไปจังหวัดนั่น ไปอำเภอนั่นอำเภอนี่จังซี่ครับแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่ จังหวัดนะครับแล้วก็มีบริษัทแลน สมมติว่าไปขอนแก่นจังซี่กับบริษัทนั่นบริษัทนี่จังซี่นะครับสมมติว่าบริษัท407พัฒนาจังซี่เพิ่นก็ไปครับผมแล้วก็สมมติว่าไปสมยางลงมานี่ครับนี่เห็นบ่ครับ FC ครับนี่ครับ เพิ่นสิบอก เขียนว่ารถจอดช่องนั่นช่องนี้ครับผม ครับ รับต่อ FC สิไปใส่มาใส่อย่าลืมผ้าปิดดัง แล้วเยี่ยวล้างมือครับผมซื้อปีแล้วอยู่บ้านผมเอิ้นตั๋วรถนะเอิ้นปีนะครับเด้อ ปีซื้อตั๋วรถ คันทั้งไทยนี่เอิ้นตั๋วรถครับแต่ว่าทั้งบ้านผมนี่สิเอิ้น ปีรถครับผม เบิ่งปีรถดีๆนะครับเด้อ นี่แหละครับผมเป็นห่วงย่าน FC ไปว่าถือครับผม ผมก็เลย มาเฮ็ดคลิป บอก FC นะครับเด้อ ผมเลยมาเฮ็ดคลิป บอก FC ครับว่ารถจอดช่องนั่นช่องนี้ครับ FC เห็นว่าครับผมนี่ผมเฮ็ดลูกศรบอกครับผมนี่รถติดไปสมมติว่าไปรัตนะ ไปช่องที่เก้าก็ให้ FC หรือพี่น้อง FC ถ่ายอยู่ช่องที่เก้าครับ มันจะเป็นลักษณะจังสี่ครับ มันบ่คือบขส.บ้านเฮาเด้อครับเด้อ FC ครับผมบขส.บ้านเฮายังว่า ไปอำเภอนั้น ออกเวลาตอนนั้นตอนนี้อันนี้มันมีแบบหลายบริษัทครับไปหลายจังหวัดจังสี่นะครับคือผมบอกให้ฟังแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ช่องที่หาจังเสีย ขันช่องที่หาจังสี่กับไปอุดรบุษราคำไปอำเภอช่องเมฆไปจังสี่นะครับผมนี่ มันมีหลายหลายบริษัทแลนด์นะครับสิไปอุบลจังสี่ก็คือนั่นแหละครับ นี่แหละครับแต่ว่าหาลังบริษัทผมก็ว่าบอกได้ครับเด้อว่าบริษัทใดคือจังเด่นแหละครับช่องที่สามจังซี่เพิ่นไปอุบลจังสี่ไหมครับผม นั่นแหละครับผม อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ย่างมา ถือช่องที่รถจอดครับ ช่องที่รถจอดครับมันเป็นหน้าเทศกาลเด้อครับเด้อ FC บ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้คนมัญจาตอบให้ก็ได้ครับตอบให้ทุกคลิปทุกคลิปเด้อครับเด้อคนมัญจาครับผม ผมนี่สิบ่ทิม ผมสิบ่ทิมคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้อง FC จักคนเด้อครับเด้อสังเกตเบิ่งรถครับผมคันมีหยังก็ มา พูดคุยหัวมวนกันได้ครับผมเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องอยากไปใส่จังสิก็ ผมก็สิมีความสามารถบอก FC ได้ว่ารถจอดอยู่ช่องที่เท่านั้นเท่านี้อย่างสี่ไหมครับผม นี่ครับสังเกตป้ายสีส้มๆนี่ครับผมคันเพิ่นบอกช่องที่เท่าใดให้ FC ถ่ายอยู่ช่องที่เท่านั้นเด้อครับเด้ออย่าหนีจากช่องครับผมมันสิมีทั้งมันสิมี อาคารซีนี่สิมีขีกมีคู่เด้อครับบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้อครับเด้อบ่คืออยู่บขส.บ้านเฮาเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ครับผม ท่านพี่น้อง FC ผู้ใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามคนมัญจาได้ครับผม ตอบให้ทุกคลิปทุกคลิปครับผมโดยนี้มันเข้าหน้าเทศกาลแล้วครับผม นี่ครับ FC ครับผ้าปิดจมูกจังซี่ครับผม นี่แหละครับผม อย่าลืมเป็นเด็ดขาดเลยครับเข้ามาในหมอชิตครับผมนี่ครับด้านหลังนี่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเฮาครับผมนี่เห็นบ่ครับผม นี่แหละครับ อยู่ข้างเทิงนี่ช่องที่หนึ่งสิไปแถวสารคามอุบลจังซี่ครับไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฮาเห็นบ่ครับมือผมสีนี่ครับเห็นบ่ครับ นี่สีส้มๆนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ช่องที่หนึ่งครับผม นี่ครับ ภาพเป็นยังไงเนาะครับ FC ครับผมกันเต้นก็บอกผมเด้อครับผมสิได้ปรับปรุงตัวเจ้าของครับผมสิได้ไปเฮ็ดโทรศัพท์ครับผม คอมเมนต์บอกได้เลยครับผมว่าภาพเต้นหรือเสียงบ่ดีจังซี่ผมก็สิได้ ไปเข้าไปเฮ็ดไม่ครับโทรศัพท์ครับผมแต่ว่าผมเฮ็ดมา ดีแล้วครับผมแต่ว่าผมย่านโทรศัพท์ของ FC ครับผม เต้นครับผมแต่ว่าของผมมันบ่เต้นครับผมเพราะผมไปใช้โปรแกรมครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ FC บ่ถิ่มบ่ปาคนมัญจาครับผมนี่แหละครับ ผมให้ โทษนะครับ โทษนะครับผม ผมให้ภาพอยู่ในหมอชิต2นี่บรรยาย FC นะครับเด้อเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาเล่นได้เลยครับผมกันไปบ่ถือกหรือจังใดผมอยู่นี่ฮอดวันที่16เมษายนเด้อครับเด้อ ผมจังสิไป ออกจากกรุงเทพไปเฮ็ดคลิปต่างๆให้ FC เบิ่งครับผม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคนมัญจาครับมีหยังก็ มาคอมเมนต์มาพูดคุยหัวมวนกันได้ครับผมครับ มาก็มาตามผมมาเลยครับผม กันนี้ผมอยู่ใน อาคารซีครับผมนี่แหละครับ ขัดย่ำมือขึ้นตรงย่ำมือขึ้นปุ๊บนี่ สิเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยครับอยู่ในหมอชิตครับผม นี่ครับ ขันตกย่ำมือขึ้นสิเป็นอีกแนวหนึ่งครับผม คน ผู้โดยสารบ้านเฮาสิหลายครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ครับผม เดี๋ยวครับเด้อเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เบิ้งครับผมใจเย็นเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งครับแต่ว่าเขาไปถ่ายใกล้ๆเพิ่นบ่ได้เด้อครับเพิ่นบ่รู้จักว่าผมเฮ็ดอีหยังครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิให้ครับผม คันคนนี่จักอยู่ คันคนนี่จักเพิ่นก็สิจักหาลางคนเพิ่นจำหน้าผมได้เพิ่นก็ย่างมาทักครับผม หาลางคนเพิ่นบ่จักว่าหมอนี่เป็นบ้าเว้าผู้เดียวบ่ คันแม่น FC ผมย่างมาคือว่างหันล่ะครับผมย่างมา เป็นอันนี้ครับผมมาถาม ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ทัก FC แต่ละคนเนี่ยที่ทักคนมัญจาครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อผมอุตส่าห์ปิดดังปิดจมูกไว้ก็ยังจำได้อยู่เนาะครับนี่คือคนติดตามคนมัญจาครับกิลีหรอครับผม ไปใส่กับบ่ถิ่มบ่ปลาครับ ติดตามผมเรื่อยๆเด้อครับเด้อผมมีคลิปดีๆให้ FC เบิ่ง เสมอเสมอเสมอครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมาครับมาตามผมมาครับอยากเบิ่งหม่องใดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยเด้อครับเด้อแต่ว่าผมอยู่ในหมอชิต2นี่ ฮอดวันที่16เมษายนเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องกลับไปเที่ยวมาแล้วผมก็จังสิไปครับผม ผมย่าน คลิปแต่ละคลิปพลาดให้ FC ครับผมขอบคุณหลายๆครับมาตามผมมาครับผม นี่ครับผมอยู่ใกล้เกินไปครับนี่คืออาคารซีนะครับเพิ่นเอิญครับผมนี่อาคารซีครับผมนี่ ครับผม มานี่แหละครับ ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผมไปบ้านเฮาครับ ซื้อตั๋วแล้วเบิ้งตั๋วดีๆครับ FC ครับว่ารถจอดช่องที่เท่านั้นเท่านี้นะครับเด้อนี่ครับผม รถจอดช่องที่เท่านั้นเท่านี้ครับคันอยู่ทั้งบ้านผมเพิ่นเอิ้นปี้ครับซื้อปี้รถแล้วก็ เบิ้งเพิ่นเขียนบอกดีๆครับผมส่วนมากผมสิเว้าภาษาอีสานเด้อครับเด้อแล้วก็ คันคนไทยเข้ามาเบิ้งก็เบิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิเข้าใจดอกครับผมว่าผมสื่อสารภาษา อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะคันมีหยัง FC ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิป ให้ผมตอบ FC ได้เด้อครับเด้อ ผม FC ครับ FC มาซื้อตั๋วอยู่ยังสี่เด้อครับเด้อจังสิถือครับผมนี่ครับผม ซื้อตั๋วที่ช่องเพิ่นให้ซื้อนี่เด้อครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ FC เห็นบ่ครับผมนี่ครับ นี่เด้อครับเด้อเข้าไปแล้วมันสิมีหม่องเขียนชื่อหม่องล้างมือหม่องแม็กปิดจมูกครับนี่ครับผมเพิ่นบริการยังสี่เด้อครับ FC ครับผมนี่ครับผม บริการยังสี่เด้อครับเด้อ นี่ บริการดีครับผม บริการประชาชนทุกคนครับบริการ ผู้โดยสารทุกคนครับของรถเก่าๆครับผมเข้ามาแล้วครับมีเขียนสอกเขียนชื่อเขียนที่อยู่ เขียนเบอร์โทรครับผมอยู่ในนี้เด้อครับเด้อเป็นบริการครับผม นี่แหละครับ